สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เราจะมา เก็บผักกันค่ะ เพื่อเราจะเอาดอกแคเนาะที่เราปลูกไว้ ดอกแคเราได้แล้วก็จะบานบางส่วนนะที่เก็บไปบางส่วนด้วยเนาะ จะไปรวมๆกัน แกงส้ม นี่นะคะ ดอกแคของเรางามด้วย สูงแล้ว เดี๋ยวต้องเด็ดยอดให้สูงอีกนิดนึง ได้ร่มแล้วก็ได้กินด้วย ค่ะ เรามาเก็บกัน แกงส้มผักรวมเนาะ เก็บสองรอบก็จะปล่อยให้โรยบ้างเนาะ นี่นะคะ เก็บจากต้นเลย บางบาง ไปรวมกับผักเนาะ อื่นเดี๋ยวเราไปหา ที่ตลาดกัน จิ้มน้ำพริกก็ได้นะน้ำพริกกะปิ งามงาม โอ้ โอเค เปาะเปาะ นี่ดอกตุ่มๆ นี่ก็มีค่ะ อ่อนๆอันนู้นก็เริ่มบาน มีไหม มีนี่โคน ต้น สองดอก หมดแล้ว อันนี้ก็จะอ๋อมีตรงนี้อีก โอเคค่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวเย็นค่อยมาเก็บอีกรอบเนาะ ตอนทำกับข้าวเนาะ ไอ้ประมาณเนี้ยเขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น อันนี้ช่วงเช้า 7-8 โมงเช้า เก็บก่อน นี่แตงกวาเรา ผลยังร่วงอยู่นะคะ อันนี้เป็นมะเขือมะเขือเปราะเราก็เริ่มติดดอกแล้ว ได้เก็บไปแล้วค่ะ แกงเขียวหวาน นี่นะคะมะเขือเรา แมงลัก เดี๋ยวเราไปดูเนาะ ตอนนี้มันยังไม่เป็นดอกไม่โดนแดดว่าจะย้ายแต่ก็กลัวเขาตาย ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นดอกเราก็เก็บยอดไว้กินจิ้มน้ำพริกได้เนาะ ถ้าย้ายมันจะตายแน่นอนเพราะมันต้นใหญ่ละ มีต้นเล็กด้วยข้างๆ ถั่วฝักยาวเราเลื้อย แต่ยังไม่ได้กินฝักเลื้อยขึ้นต้นไม้ละ นี่ค่ะเดี๋ยวเราทำกับข้าวเนาะน่าจะแกงส้มแหละ ไปหาผักเพิ่มแล้วก็ปลา เก็บ2รอบนะ ก็มีร่วงไปบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมววันนี้นะคะ วันนี้เมนูแมวจะมาทำเมนูแกงส้มผักรวมปลากระป๋องนะคะ นี้ผักเราก็คือผักที่เราทานไม่หมดในตู้เย็นเนาะก็มีผักกาดขาวที่เรากินสุกี้ไม่หมด มีผักกวางตุ้งเก็บในตู้เย็นและอันนี้คือดอกแคค่ะ ดอกแคที่เราเก็บไว้เนาะที่เราปลูกเอง เราได้กินแล้วนะคะได้กินน้ำพริกไปหลายครั้งแล้วแล้วก็ อันนี้เก็บมาเนาะเก็บได้ก็ได้เยอะค่ะได้ ก็ ชามกว่าๆก็รวมๆกันเนาะผักรวม แล้วก็มีปลากระป๋อง ปลากระป๋องอันนี้คือเราไม่มีปลาเนาะแต่เรามีปลากระป๋องอยู่ที่เราซื้อตุนไว้ตอนน้ำท่วมน้ำมาเตรียมไว้เองเลย เราก็เลยใช้ปลากระป๋องแทน ก็มีเตรียมมาแล้วค่ะน้ำส้มมะขามเปียก พริกแกงส้มนะคะน้ำตาลทราย น้ำปลาผงปรุงรส ซอสปรุงรสนะจ๊ะอันนี้ต้มน้ำเราไว้แล้วค่ะเราก็จะใส่ พริกแกงได้เลย พริกแกงส้มเนาะ ซื้อมา แล้ว เราจะซื้อสำเร็จ ก็ใส่หมดถุงเลยเนาะประมาณ2ช้อนโต๊ะ20 บาท พริกแกงส้ม ถ้า10 บาทจะน้อยไปเนาะไม่เข้มข้น เราต้องใช้ปลากระป๋องให้หมด <laughs> ยำกินมันก็เบื่อเนาะเอามาแกงส้มเลยอยากกินแกงส้มเนาะซดน้ำมีปลากระป๋องอยู่ ง่ายๆนะทำกินเองเรา ปลากระป๋องก็ได้ปลาทูก็ได้เนาะถ้ามี ไม่ต้องแกะปลาโขก เพราะเดี๋ยวเราใช้เนื้อปลาทูเนาะ นี่ค่ะเราก็เปิดใส่ปลาทูได้เลยเอ้ยใส่ปลากระป๋องได้เลยปลาทูอีกเผื่อถูกปลาทูไปปลาทูโน่น นี่ค่ะปลากระป๋อง เราใช้2กระป๋องเลยเนาะ จะได้เข้มข้น เยอะค่ะเยอะซื้อไว้ตอนน้ำท่วมเยอะค่ะเยอะกินบ้าง หอมจัง หอมน้ำ น้ำเขาก็อร่อยนะ มันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ แกงส้มมันก็จะมีเพิ่มรสเปรี้ยวไปเลยในตัว มันจะเปรี้ยวซอสมะเขือเทศ โอเค อันนี้เราก็ใช้ส้มมะขามด้วย เขย่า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  เอาให้หมด เกลี้ยง โอ้ย เป็นน้ำกระดิน นี่ เราก็มาดูปลาทู นี่ค่ะปลา แต่เขาละเอียดเนาะ เพราะว่าปลากระป๋องเขาก็กระดูกเกาะหมดอยู่แล้วเนาะ เป็นปลาทูน่ากินไหมคะ <laughs> ต้มยำก็อร่อยเนาะ ต้มยำปลากระป๋อง ปลาทูอีกแหละ ปลากระป๋อง ปลาอะไร ปลาซาดีนหรือ ปลาซาดีน แต่พอน้ำเดือดเนาะ เราก็ โอเค ใส่ผักเลยค่ะ เดี๋ยวเราปรุงทีเดียวเลย ผักอาจจะหวานนะ นี่ค่ะ ผัก <laughs> เก็บกินแล้ว เริ่มเก็บของในตู้เย็นกินแล้วค่ะ เสียดาย เดี๋ยวถ้ามันเสีย มันดูเยอะเนาะ กะมังหนึ่ง แต่เดี๋ยวมันก็ยุบ แล้วถ้าเราต้มค้างคืนกินพรุ่งนี้อีกเนาะ อร่อย แกงส้มค้างคืนเนาะ ล้นค่ะ ผักงาม งามมาก ล้นกระทะ อันนี้ลมแรงค่ะ ลมหนาวเริ่มมาแล้ว ศุกร์หน้าเราจะลอยกระทงกันแล้วค่ะ เราจะได้เที่ยวลอยกระทงกันแล้ว ขอตัวช่วยหน่อย ขอมือที่สอง <laughs> ผักเรางามงาม กดเอา โอ้ ล้น โอ้ย ผักน่ากินมาก ดอกแคเราเองจากต้น แต่รู้สึกพี่ผีเสื้อแกมาเกาะจะมีหนอนผีเสื้อแล้ว เดี๋ยวเราต้องจัดการ ใช้อะไรดี ใบสะเดาก็ขยำน้ำไปรด นี่ค่ะปลากระป๋องเนาะ เนี่ยเป็นชิ้นๆ ถ้าเราอยากให้เขาแบบนี้นะ เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆเนาะ เขาก็จะละเอียด โอ้ย น่ากินมากเลย ขยี้เลย นี่ ผักเต็มกระทะเลยค่ะ ยิ่งอุ่นกินพรุ่งนี้เนาะ ข้ามคืนยิ่งอร่อย นี่ แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ นี่นะคะ ส้มมะขามเปียกที่เราแช่น้ำมาแล้ว กดไปเลย หน้าแล้งอ่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อมะขามเปียกไว้ดีกว่า เพราะว่ามะนาวแพง มะขามก็จะหายากก็จะแพง ตอนนี้น่าจะพอโลไม่เท่าไหร่ วันนี้วันอะไรนะ ต้องไปซื้อตลาดนัด หยดหยดเยี่ยมเยี่ยม โอเค ใส่น้ำตาลทรายเลยค่ะ แกงส้มเนาะ เปรี้ยวๆหวานๆ เค็มนิดเดียว จะออกเปรี้ยวหน่อยนะ คำว่าแกงส้ม แต่ยังไงก็ต้องตัดหวาน น้ำปลา นี่ใส่น้ำปลาเลย ขอซอสปรุงรสนิดนึง เดี๋ยวรสชาติ แล้วก็ผงปรุงรสหน่อยนะคะ สักช้อนหนึ่ง ผงปรุงรส เพิ่มความอร่อย น่ากิน ผักเขาสุกง่ายเนาะ สีสันน่าทานมาก อุ้ยดอกแครเราอ่อนๆนะ ดอกกำลังเล็กๆ ก่อนทำก็ไปเดินเก็บมาอีกเนาะ เพราะว่าเขาจะแบบบานโตเรื่อยๆเนาะ ต้นเริ่มใหญ่ แต่เราจะไม่ให้สูง เดี๋ยวจะไปเด็ดยอดออก ลองชิมหน่อยนะคะ อร่อยจัง เติมน้ำตาลอีกนิดนึง น้ำปลาหน่อย แล้วก็น้ำส้มมะขามเปียก ส้มมะขามเปียกนะคะ จริงเราใส่ไปทั้งเม็ดเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเวลาคนเขาก็อยู่ข้างล่างเนาะ ใช้ให้ถึงให้หมดเลย แต่ถ้าเราใส่ไปหมด <laughs> พอต้มพรุ่งนี้อีกรอบรับรอง เปรี้ยวยันสวรรค์เลย เพราะมันค้างคืนนะ มันก็จะยิ่งออกเปรี้ยว ใส่เม็ดลงไปนิดนิดนึง อยากกิน โอเคค่ะ รอบนี้น่าจะได้นะ หอมเลยอ่ะ ล้นเลยอ่ะ <laughs> น่าทานมากเลย เราพรุ่งนี้ไม่ต้องหากับข้าวแล้วเจียวไข่เนาะ ร้อนๆ เดี๋ยวต้องเจียวไข่ด้วยเนาะ กินกับแกงส้มผักรวมเราค่ะ เก็บของในตู้เย็นกินปลากระป๋องน้ำท่วมจ้า ไม่ได้ท่วมมั้งน้ำมากรอการระบาย วันนี้รู้สึก ได้ข่าวแถวสมุทรปราการ น้ำท่วมเนาะแถวถนนสายลวดท้ายบ้าน พี่น้องเป็นไงกันมั่งเนาะน้ำทะเลหนุนด้วยเนาะน้ำทางเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อน ยังเยอะอยู่นะ ชัยนาทเขื่อนป่าสักเขื่อนกระเสียวสุพรรณก็ยังท่วมกันอยู่เนาะอยุธยาเส้นทางโน้นทางอีสานก็ยังท่วมเนาะหลายจังหวัด ก็เป็นห่วงนะ ดูแลกันด้วยเดี๋ยวชิมอีกรอบนะคะ โอเคค่ะรอบนี้ ใช่เลยพอเลย เดี๋ยวจะเปรี้ยวมากไปกว่านี้ ก็เสร็จแล้วค่ะ มื้อนี้แกงส้มดอกแคผักกาดแล้วก็มีผักกวางตุ้งเนาะผักกาดขาวที่เราเก็บในตู้เย็นกับต้นเราเอง ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับเมนูนี้ ทำง่ายๆเนาะผักบ้านเราเองปลูกเอง ซื้อเอง <laughs> ปลากระป๋อง จากน้ำท่วม ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากช่องเมนูแมวช่องน้อยๆน้องใหม่ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอไปแซ่บๆก่อนนะคะ เดี๋ยวสดน้ำก่อนดิ ไอ้ สักมือหนึ่ง ร้อนๆเนาะเดี๋ยวจะเจียวไข่ด้วยนะคะเนี่ย เจียวไข่กรอบๆนะคะ โอเคโอเคค่ะ อร่อย มื้อนี้ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอไปอะไรก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจียวไข่ต่อค่ะ จุ๊บๆสวัสดีจ้า